ร่างกายของมนุษย์มีน้ำเป็นองค์ประกอบ 60% ของน้ำหนักตัว โดยมีน้ำเหลืองอยู่ 15% ของน้ำหนักตัว ซึ่งระบบน้ำเหลืองจะเกี่ยวข้องกันกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ที่สามารถช่วยกำจัดสารพิษและของเสียออกจากร่างกายได้ โดยระบบน้ำเหลืองมีหน้าที่ลำเลียงน้ำเหลืองไปทั่วร่างกาย ควบคู่ไปกับหลอดเลือดดำและนำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ จะเห็นได้ว่าระบบน้ำเหลืองมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อร่างกาย หากระบบการไหลเวียนเลือดดี พร้อมกับการมีระบบน้ำเหลืองที่ดี เมื่อทั้งสองระบบทำงานควบคู่กันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนว่า ระบบการทำงานของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง โอกาสในการเกิดโรคต่างๆ ก็มีน้อยลง Electrolymphatic Drainage Massage จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนรักสุขภาพ Electrolymphatic Drainage Massage คือการนวดระบายน้ำเหลืองด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่นำสมัย ด้วยการปล่อยพลังงานไฟฟ้าสถิตคลื่นความถี่ต่ำ นวดกระตุ้นตามจุดต่อมน้ำเหลือง เพื่อให้ร่างกายขับสารพิษออกมาตามท่อน้ำเหลืองในรูปแบบเหงื่อหรือปัสสาวะ ช่วยให้กระบวนการล้างสารพิษเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดอาการบวมน้ำ ลดการอักเสบ ช่วยลดรอยแผลเป็นและผิวเปลือกส้ม ช่วยให้ผิวพรรณมีสุขภาพดี และช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรน